สวัสดีคุณลูกค้า Itokin ทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ทางเรามีเครื่อง Cobbtester หรือว่าเครื่องทดสอบ อัตราการซึมของกระดาษ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับในเซ็ต จะมี แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมี ลูกตุ้ม ขนาดน้ำหนักสิบกิโลกรัมนะครับผม วิธีการใช้งานนะครับผมอันดับแรกต้องเตรียมน้ำก่อนนะครับ แล้วก็กระดาษที่ตัดกับ พอดีกับฝาตัวนี้นะครับผม ซึ่ง ผมได้เตรียมไว้แล้ว ขั้นตอนการทำนะครับ คุณลูกค้าจะต้อง นำกระดาษที่เตรียมไว้เนี่ย ไปชั่งน้ำหนักก่อนยังไม่ได้จะชั่งให้ดูแต่ว่าจะสาธิตให้ดูว่า ว่าใช้เครื่องนี้ใช้งานยังไงก่อนนะครับผม ก็ในส่วนของ ขั้นตอนที่สองนะครับคือการเทน้ำลงไปนะครับเป็นน้ำเปล่า ธรรมดานะครับน้ำเปล่าธรรมดาเทลงไปในนี้นะครับผมแต่ว่าผมเทลงไปแล้วใส่กระดาษ แบบนี้ ครับ ส่วนขั้นตอนต่อไปนะครับผม ให้เรา ดึงสลักมันออก และหมุนมันลง ทิ้งไว้ประมาณห้าสิบวินาทีนะครับผม ให้เรา นำกระดาษ ที่ทดสอบ ออกมานะครับ และใช้เครื่องบดสิบกิโลกรัมนะครับบดลงไป บดลงไป ประมาณหนึ่งรอบก็ได้ครับผม หลังจากที่บดเสร็จนะครับ ให้นำกระดาษตัวเนี้ย ไปชั่งอีกหนึ่งครั้งนะครับ นำน้ำหนัก ก่อนชั่งและน้ำหนักหลังชั่งมาลบกันแล้วเอาไปคูณด้วยหนึ่งร้อยมันจะได้ค่าของ กระดาษที่ มันซึมนะครับผม
สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อบริษัท Itokin เทคโนโลยีนะครับ หรือสายด่วน ศูนย์ แปด แปด เจ็ด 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 สอง เจ็ด เจ็ด หรือสามารถแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกับเราได้เลยนะครับ